ค่ะมื้อนี้มาตามปู่ใจดี พอดีเพิ่นมาจากทางไกลเพิ่นมาประจำอยู่วัดป่ากุง เพิ่นอยากทำถนนเข้าศาลาเพิ่นเลยให้เลขมาสามตัวเน้นๆจะเป็นตัวใด ไปตามปู่ใจดีได้เลยค่ะ
คือพามาในทางขอในทางปู่ใจดีเนาะ
ค่ะ
อืมปู่ใจดีเพิ่นกำลังสร้างถนนเนาะเพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นมาสร้างแปลงวัดว่าทางเขามีแต่ตมเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ขี่เข้ามานี่หน้าฝนรถเที่ยวบ่ได้เด้คนย่างบ่ได้มันเป็นตมเป็นเลนสินะ
แถวใดเพิ่น
เออนี่ละเส้นเนี่ยนะครับก็เลยอันพอดีปู่มีดำริมาอยู่ใหม่ปู่ดำริว่าอยากสร้างถนนเข้าวัดเข้าศาลานะครับเพื่อบ่ให้ชื้นแฉะไปย่างมาย่างเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออมาเลยกับแม่ตุ้ยก็ว่าเออมาซอยปู่สร้างคือกันเนาะ
ให้มาอีกเทื่อนึงเด้อ
ครับผมได้ครับปู่
แต่ว่ามาคันมัน มันยังเป็นดึงๆอยู่
อืม
อืม
ท่านได้คักใจเนาะปู่
ฮะ
ท่านได้คักใจเนาะปู่
ยังบ่มั่นใจปานใดนะมันนั่นเนี่ย
ครับเดี๋ยวจังไกลมือจังมาอีกทีหนึงเนาะปู่เนาะ
มาค่อยมา อ่าอืมมันนั่นอยู่
ครับ
ย่านมันไปตัวเปียย่านมันไปตัวเปียย่านมันไปพี่เหลือง
ตัวกันกับหัวบ่ปู่
สิล้อ ฮะ
กับหัวเกาเกียนบ่ปู่
ย่านมันเทียนน่ะ
อืมเดี๋ยวไกลมือมาอีกทีหนึงเนาะปู่เนาะ
มันจะ ให้มาอีกเด้อ
ครับผม
เอา
นะครับอืม
เขียนเอาค่ะปู่
มันมันมีขนาดก็เป็นว่าเป็นสองสุดเนาะ
ครับสองสูตรเนาะปู่เนาะ
อืมเอา
อันนี้ก็ให้
สุดนี่บ่เข้ามันเป็นสองสุด
สูตรนี้ปู่ให้ก่อนนะครับเอาไปหาจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะอืมเห็น
ย่านมันไปแปดห้าสี่ย่านมันไปผลก่อนรอมือมันก่อนมันรอมาสักมันมันอยู่จังซี้
ครับโอ้
ก็สิบ่กล้าน่ะแต่ว่าโยมมามื้อนี้ก็เลยว่าเลยเขียนอันนี้ล่ะให้เรา
ครับเอาไปก่อนพอหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่เนาะ
ฮะ
หาได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
เลยให้ลอตเตอรี่เราใบหนึ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นล่ะ
ครับ
ซื้อมามันมันหกห้าเลยเอาเจ้าไปเสี่ยงมึงดูซั่นดอกบ่แม่นของหลวงพ่อดอกก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ไปเบิ่งดูก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ให้เขาเจ้าไปหกหาเนาะปู่เนาะ
ให้เราแปดหกห้าใบหนึ่ง
อ๋อไปหกหาไปหนึ่งเนาะปู่เนาะ
อืมเท่านั้นล่ะ
ครับอันนี้ลอตเตอรี่ให้คนไปเสี่ยงเราเอง นะแต่ว่าปูให้มาก่อน
อืม
ตัวสีแดงมือนี่คือสามหกเจ็ดหกเจ็ดนะครับ
อืม
ปูว่าใกล้ๆมือน้ำมันอีกเทื่อนึง
มาอีกเทื่อนึงเด้อ
ครับจังที่จังสิมั่นใจเนาะปูเนาะเมื่อวานก็มาซอยปูเฮ็ดแล้วเนาะต่อยอดน้ำปูแล้วเมื่อวานนี่
ฮะ สาธุ
<laughs> ของดีก็ขึ้นรถที่ปูให้มาแล้ว
นั่นล่ะดีแล้วได้ได้ของขึ้นรถดีแล้ว
กล้องเขาหน่อย
เออกล้องขึ้นรถแล้วปู
อืมทุกสิ่งทุกอย่างมันสิดีเองดอกอันใดก็ได้
นะครับ อืมครับผม
<coughs> เพิ่นสิไปอยู่กุฏพุ่นว่าซั่น
<laughs> กดงามๆแม่ปูนั่นล่ะมัน
บ่มักเด้อปู
ตำอิฐหลวงพ่อก็ว่าสิก่ออิฐห้องนั่นล่ะปลวกกินนั่นน่ะ
จัง
เอา
ว่าสิก่ออิฐแล้วว่าสิ เฮ็ดให้มันดีๆบ่ให้ปลวกกิน บัดนี้พอดี เสียงเพิ่นเว้ากันว่าจั่งใดบุว่าอยากสิให้หลวงพ่อย้ายไปพุ่นว่าซั่น
อ๋ออยากม่วนขึ้นกุดไหม
กุฏใหม่
ครับ
แต่ว่าบ่คือกุฏนี้เด้
อืม
มันบ่ร้อนอันนี้มันเย็นดี
เออแม่นอยู่ผู้เย็น
มัน
อันนั้นสิอยากฮ้อนอยู่
มันแดดนั่นเออคันมีต่อเธอบอกมามันสิไคอยู่เออ
อือฮึ ครับ
ต่อไปมันก็สิอยู่ไปดอกเนาะคันอยู่ไปได้ไปเป็นเนาะ
ครับปู
มันสิค่อยเป็นไปดอก
อืมพุ่มพุ่มนี่เพิ่นให้ดีเด้อปู
ฮะ
พุ่มนี่เพิ่นให้ดีดีเด้อปู
เนี่ย
องค์กรเพิ่นก็ได้คักอยู่เด้
อืมดี
องค์กรเพิ่นสิไปจากปูนี่ก่อนปูนี่ เพิ่นให้เฮาถือเรื่อยเนาะสองตัวสามตัวเนาะ สองตัวตรงๆในหลายเที่ยเด้อปู
อืมมันสิมานั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าสองนี่ก็ให้มันแน่ไว้เด้อ
ครับ
<coughs> มันตัวนี่ล่ะตัวมันซ้อกันอยู่เนี่ยมันเดี๋ยวค่อยสิเปิดเผย
อืม ครับ
ให้มันใกล้มือก่อน
ยังสั่งใจว่าตัวใดมันสิมาแท้เด้อปู
ฮะ
สั่งใจอยู่
แต่ว่ามันมันเลขออกวันหยังวัน
นึกว่ายังไม่ตุย
ออกวันหยังบุเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งให้เด้อปู
มื้อนี้ มื้อนี้ศุกร์
วันที่หนึ่งเนาะปูเนาะวันเสาร์ตัวปู
วันที่วันวันที่หนึ่ง
วันเสาร์บ่
วันเสาร์ปู
ตรงกับวันเสาร์
อืมมันวันเสาร์มันเลขสองชุดแม่นอีหลี
ครับโอ้เพราะมันเพราะมันเป็นคุกกี้คุกกี้เด้อปู
อืมให้ไปชุดหนึ่งแล้วเหลืออีกชุดหนึ่งเด้อ
ครับผมเอา
ค่อยมาเบิ่งอีก
เอาเบิ่งอีกใกล้ๆมือเนาะ
อืม โอ้วันเสาร์ติ
ครับผม ครับผม
วันที่หนึ่ง
ครับ เอานะครับมาเลยกะ
เท่านั้นล่ะ
ครับมาขอในทางผู้ใจดีเด้อนะครับเพิ่นกำลังสร้างถนนเขา อ่าศาลาเนาะนะครับทางเป็นตมเป็นเลนเนาะ ก็เลยว่าเออมารวยมาขอรวมสร้างกับปู่ซอยปู่สร้างนำคือกันเนาะ ปู่ให้มาก่อนนะครับเพิ่นว่ามีสองศูนย์วันนี้ให้ศูนย์แรกไปก่อนนะครับสามหกเจ็ดกับหกเจ็ด ส่วนเลขเพิ่นให้เขาเจ้าไปเสี่ยงครับแปดหกห้าก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับไปเสี่ยงเบิ่ง หาฝันดีนะครับเนาะ ฝันดีก็ซื้อไว้นะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มารวยกับแม่ตุ้ยก็จะขอมาเป็น
มื้อวัน ไม่บัดนี้หลวงพ่อสิเขียนเลขสองชุดให้เด้อ
ครับผม อืมนะครับ เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะมีตุ้ยเนาะซอยหลวงปู่สร้างตัวมันเฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วเด้อปู่งานบุญเนี่ย
ค่ะ
แม่น
งานบุญเขาเฮ็ดหลายๆมันต้องเป็นบุญ
เฮ็ดให้หลายคนก็สิแล้ว ว่างั้นอยู่ อยู่ภูพาน
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิบอกสามเที่ย บัดนี้หลวงพ่อก็บ่นั่นเองดอกมันเป็นนำหลวงพ่อนี่ล่ะ เอาคันถึกสามโตงวดนี้เด้อ
ครับ
หลวงพ่อสิถวายวัดนี้ไว้ก่อนค่อยสิไปถวายวัดนั้นบัดว่า
ครับ
บัดฮอดยามมื้อแลงเพิ่นว่าเลขบ่ทันออกก็สิไปถวายจั่งซั้น จั่งใดว่าซั้น
อืม
เพิ่นก็เลยให้ หกเก้าหกไปจั่งซั้นเด้อบัดทีนี้
อืมสาม
อืม
มันออกมา
ตัว
ครับ
หลวงพ่อให้สามห้าหกนั่นมันเปลี่ยนว่าบ่ห้าซั้นเด้คันว่านั่นก็เป็นบ่เข้าสองตัวอันตัวปากบ่ดีเองว่า
<laughs> โอ้
ว่าหลวงพ่อ
เด็กท่านเด็กท่านออกไปวัดนั้นวันนี้เดี๋ยวปู่
ปาก ปากบ่ดีเองก็บ่ได้แล้วก็ซั่นว่า วันนี้ค่อยเอาว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นสิให้งวดนี้แล้วงวดหน้าเพิ่นก็สิปัดซะก่อนพักซะก่อน
อืมผู้คนสิมาให้เดี๋ยวปู่ นะครับ
อยู่หนองบัวลำภูก็เพิ่นก็ให้ดี อยู่เกษตรสมบูรณ์น่ะโอ้ได้หลายกว่าหนองบัวลำภูอีก
ครับ
ได้มาเป็น อันแต่ว่าหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
อืม แสดงว่าปู่ไปใส่ก็มักได้เลขน้ำพุ่มเนาะปู่เนาะ
หา
ปู่ไปใส่ก็มักได้เลขน้ำพุ่ม
อืมแม่นอยู่
เจ้าที่เพิ่นส่วนใหญ่จะมาเฮ็ดมาสร้างเนาะ
อันนี้ก็คุ้มดีอยู่เนี่ย
ดีเด้อปู่ตามผมมา
มันดีอยู่สถานที่น่ะหลวงพ่อไปนั่นอยู่น่ะ
ครับ
ดีอยู่แต่ว่า เอาจั่งซั้นล่ะเด้อ
ครับผม
นะบ่เป็นหยัง
นะก็ถือว่าเฮาก็มีโอกาส ได้มาเป็นส่วนหนึ่งเนาะซอยปู่สร้างนะครับ
ค่ะ
ก็สิบอกบุญ เอฟ ซี ไว้นำเนาะก็สิมีมาตามอีกทีหนึง
มีโอกาสมันต้องแน่ละ
ครับผม
ไปบ่รอดดอก
<laughs> ไปบ่รอดนะปู่สาธุครับ
ค่ะสาธุ
อืมให้ได้เฮ็ดได้สร้างซอยนะปู่เนาะ
บ่รอดไปบ่รอดอืม
ก็สิเป็น
แต่ว่ามันสิมาสองชุดเด้อ
ครับผม อืม
ชุดใดชุดหนึ่งชุดใดชุดหนึ่งมันสิมาสองชุดนี่ล่ะ
ครับผม นะครับก็ มารวยกับแม่ตุ้ยนะครับก็สิมาเป็นสะพานบุญซอยปูสร้างถนนเด้อนะครับ
ค่ะ
เออถนนทางเขานี่แหละศาลาหน้าฝนเป็นชื้นเป็นแฉะไปทาง เดินลำบากเนาะนะครับรถก็ไปสัญจรบ่ได้นะครับ
ค่ะ
มารวยกับแม่ตุ้ยก็ขอมาเป็นสะพานบุญให้นะครับปูให้มาเป็นชุดแรกก่อนสามหกเจ็ดกับหกเจ็ดเด้อนะครับส่วนเลขเพิ่นให้เขาเจ้าไปเสี่ยงนะครับแปดหกห้าเพิ่นว่านะครับ หาก็ ลองเบิ่งเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืมก็ กราบนมัสการลาปูเด้อนะครับไอ้ เอฟ ซี โชว์มานะปูให้ได้เฮ็ดได้สร้างทั่ว
สาธุสาธุ อืม
ซอยกันเนาะปูเนาะ
สาธุ
สาธุ
สาธุ